สบายดีพี่น้องบุตรกูทุกคน พบกับเฮาคือกับพี่น้องกระส่องสไตล์สาวปิ่น หลังจากที่เฮาเก็บหมูนั่นแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะหมูใหม่พี่น้อง ไปรุ่นไปชมนำกันว่าเฮาสิมานอีกอยู่บ่พี่น้องไปกันเลยเบาโค้งพ่ออีกแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำเพิ่น
มาพี่น้องมา พี่น้องมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วพุ่นมาแล้วพี่น้อง
นี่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 พี่น้องนี่
อ้าโถบานหุ่งอยู่พี่น้อง
มาแล้ว นี่มาเบิ่งตอนยัง
ป้า แม่นเบิดได้พี่น้อง
ตอนยังบริษัทพี่น้อง
ป้าโถเพิ่นสิเปิดให้เฮาเบิ่งมันนี่ป้าโถ
นี่พี่น้องนี่ นี่ที่คือ
ตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ม่วนดีว่า
<laughs> นี่พี่น้อง ในมือเดียวกันนะพี่น้องเอ้ยเจอสองหมู่เลย
อ่า โถ สองหมู่เลยมื้อนี้เฮา หมู่แรกก็สีจุ่มๆเนาะ
อืม นี่หมู่ที่สอง
เดี๋ยวเลาะหาดูหมู่จุ่มจุ่มมันมีบ่
เราตั้งนั้นเดี๋ยวกินไป
นี่ก็มีพี่น้องนี่นี่นี่จุ่มมันพี่น้อง จะเป็นเห็นแล้วพี่น้อง นี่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  จุ่มขากอะไรพี่น้องอุ้ยโทษมือมือเป็นต้นกล่องเลยนึง
อืม
อ่าจุ่มก็มีอยู่ตัวนี้ก็ได้ หมูนี่ก็ได้ อืม งามดีนี่นี่พี่น้อง อ่าจูมก็มีได้ จูมก็มีตัวนี้นะ
พี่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 
เอ้ามีบ่ทางไหนก็ได้
กินผิดป้าจะอยู่ในเลือกบ่
เดี๋ยวจะน้อยจะไปบอกน้ำเบาโค้งพี่น้อง
มีโหกเลยพี่น้องเข้าไปในในผม
อืม ขากอะไรพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องป้าพี่พี่
พูนพี่น้องป้า โถแม่นบ่ได้พู
พี่เขาพี่เขามาในผมพี่น้อง
ขาวหุ่งอยู่ทางในพี่น้อง
นี่
ป้าโถ
มันหนักบานมาเลยพี่น้องเอ้ย
บานพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้อง
จูมก็มีกับบ่ลายเป็นได อ่าขากเนาะ
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
กลิ่นหอมหุ่มเลย
เออ
อืมเฮาโชคดีอีกเลยพี่น้องเฮาเจอเห็ดปวกสองหมู่มานี่
หมูใหญ่ได้หมูนี่
หมู่ใหญ่เนาะ
นี่แหละเบิ่งพี่น้อง
อ่าโต
นี่เป็นไปเลยแถวนี้แหละ
แม่นบ่เลยได้พี่น้องพอ
คุณพี่น้องในกู
อืมโต
เนาะแม่นเบิดนี่ ผู้ผู้ทั้งผู้กับแม่นผู้
แม่นบ่ทางในนะ
อืม
อู้แม่นบ่เลยพี่น้อง
นี่นะ
ตำโคนไม้หน่อยนะ
อืม นี่
แม่นบ่เนาะ
แต่ว่าตัวจูมเนี่ยเฮาแบบว่าเฮาแบบว่าเฮาบ่ต้องขุดเฮาดึงรถ
อ่า กระคุดแน่ก็ได้
ดึงดึงแล้วมันจูมเนาะมันมันแข็ง
ผู้พี่น้องทางในมีเบิดเลยพี่น้องผู้ทางผู้ ผู้ ผู้ทางในผู้ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง
อืม
แนมเข้าไปทางในแต่ดอกใหญ่ๆผู้
นี่พี่น้อง นี่นี่ในกลุ่มใน
กลุ่มนั้นก็แม่นได้พี่น้อง
โอ้ยกลุ่มในบ่
ผู้บอกคงเอาไม้ยาวๆน่ะออกด้วยฮะ อืมนั่นแหละออกได้อยู่ อ้าวตัว
โอ้ท่านแตะไปทางใน
แต่หน่อยหนึ่งพี่ยังดอกผู้ป้าเอาไม้ออกเลยค่ะพี่ยังเลยพี่น้อง อ่าเถอะ
มามาบัดนี้เฮามาเก็บกันบัดนี้พี่น้องเบิ่ง
เอามาเก็บกันพี่น้องวันนี้อ่าคักขนาดเลย
บ้านพี่น้องเอ้ย
นี่จูมันพี่น้องจูมันเนี่ยนะ คักขนาดเลย แม่ไม่ได้พี่น้องให้แม่ไม่ได้นี่ แม่ไม่ได้นี่จูมนี่ จูมขาเลยพี่น้องพอ อ่าตัวนี้ให้บอกคงดึงขี้เหนียวออก จูมงามอีหลี หมูนี่ดอกใหญ่นะบอกคงเนาะ
อืมเนี่ยเนาะ
ขากอะไร
อืมเนาะ อ๋อ
อืมพี่น้องงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
นี่คือท่านนี้คนนี้คือ
มีบ่
อืม
มีข้างในนี่นี่
นี่เนาะ
อ่าจูมขากอะไร
คนนี้กำลังงาม
มานอีกแล้วเนาะเก็บเก็บจูมก่อนพี่น้อง
เก็บได้บาทนี่
แล้วค่อยเก็บบาน
อืม นะ อืมพี่น้องป้าเด้อขาดบ่พี่น้อง
ดอกใหญ่เนาะหมูนี่เนาะ
อืม
โอ้ยเน่นเว้ย
ยูโรจะเข้าบ้านยูโร มามานะ อืม
ดอกยาวเลย
เป็นจะเป็นเก็บเก็บผักไว้
หมูนี่ เก็บขาก ม่วนอีหลี
<laughs>
ขากขนาดเลย
อืม
โอเค
โอเคพี่น้อง อืมต่อเนื่องเลยพี่น้องเอ้ยคักคัก
<laughs> ผู้ขึ้นมาเป็นขาเลย
<laughs> คู่ก็
เป็นขาเป็นขู่ อืม
อ่ะนี่ ลืมนี่พี่น้องเลย
นับไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่พี่น้อง จะมาดอกงามแท้อันนี้พี่น้อง
นี่พี่น้องอืม เคยเก็บผักมาก่อนพี่น้อง
โอ้ยขายาวยาว อุ้ย ดินทรายอันนี้ดึงบุดบุดขึ้นมาโลด
<laughs> ดอกนะ ดอก ว่าใหญ่บ่ตัวบ่ได้ดีงาม
อุ้ยหัก
อ่ะพอยตัวเห็ดปวก
อืม มดปวกงามพลอยเนาะ
อืม
ดอกงามๆเลย
ผสมกับบานนะ
อืม
อืม อีกเก็บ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 พี่น้องว่าเก็บสะอะไร
เก็บไปไว้หรือบ่
<laughs> พี่น้องเก็บสะพวกพี่น้องนะ
ดินมันแน่น ฝนตกมาใส่เด้
อืมปวดโพพี่น้องเอ้ยปวกมันหักดอกน้อยพี่น้องเอ้ย
เลยดินแน่น หลายโพดโพ นี่เด็ดออกจูมัน
เอาไป
นี่
อืมเดี๋ยว
นี่ สองดอก อืม
จริงอยู่นี่ก็มีเลยพี่น้องเอ้ยน่ะว้าเถอะ
เอามีเอ อ
เอาเก็บขี้เหงื่อพี่น้องเลยเดี๋ยวกวดขี้เหงื่อให้พี่น้องเบิ่ง
ท่านี้ก็มีนี่
อืม
เดี๋ยวเราสิไปเก็บจูมก่อนพี่เนาะ
นี่พี่น้องนี่
เดี๋ยวเราสิไปเก็บจูมก่อน อืมบ่อนนี่คักพี่เนาะ คักขนาดเลยบ่อนนี่
ผมน้ำ
ผมคักอะไร ดินทราย
อ่ะเอาดอกใหญ่ให้ก่อน
ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่
อืมจุบุอยู่ จุบุจิบิ จะเบาะจะแบะบ่ <laughs> งามๆเลยพี่น้องเลย อืมค่ะขนาด นี่นี่ดอกนี่บอกคง อืม โอเค อืม
ก็หักไม้
หักไม้ ดอกน้อยๆงามๆ หอมมาเลยเนาะ
หอม มันมีดอกบานหลายเลย เลยหอม
ไปพัดกินแซ่บเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวพัดเดี๋ยวไปเบิ่งอันช่วงพระโคงเลยพี่น้อง เดี๋ยวพระโคงขาด
ผัดเห็ดปวกบ่
อืม
อืม ค่ะขนาดเลยพี่น้องเลย ดอกอ้วนๆเลยทางนี้ นี่
ใช่
มีบ่เบิดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บทางพี่พี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้อยากอยากเริ่มอยากบานเลย อ่างาม อู้ขึ้นเบิดหากเลยตัวนี้ หมูนี่ กลุ่มจุ่มกับจุ่มเบิดเนาะ บานกับบานเบิด เมื่อกี้นี่สปินโทรหาเจก็เราพี่เนาะให้เพิ่นมาเก็บนำ
อืม
เขาเจอเพิ่นไปหาหน่อไม้ ไปไปหาหน่อไม้กับผัวเพิ่นกับน้องมอน ก็เลยบ่ได้มาเหมือนกันพี่เนาะ แต่ว่าสปินโทรไปให้เพิ่นมาเก็บเห็ดนำ เพิ่นกำลังมาเดี๋ยวนี้พี่น้องเลย อ่าค่ะขนาดเลย อุ้ยขาเหยาวเลยเนาะ นี่
งาม
งามๆเลย
อืมพี่น้อง
อืมงามขนาด
เอาเนี่ยเข้ามาทางนี้ นี่พี่น้องฟ้าสละอยู่บ้าน
นี่พี่น้องบาทเขามาเก็บบานข้าวหุ่งเลยพี่น้อง ดอกงามๆใหญ่ๆ
มามา อืมเป็นดอกใหญ่ก้อนหมูเลย
อุ้ยใครแม่นจูมนี่คือสีขางเนาะบ่พง
อืม
เอามีจูมติดมานำอีกใหญ่พี่น้อง นี่โอ้ย ค่ะขนาดเลย นี่
นี่ ดอกใหญ่ๆเลย พระเอก
นี่ค่ะขนาดเลย เข้าไปทางในพูดมาเนี่ย
นี่พี่น้องฟ้าตัวพี่น้องเลยสละอยู่ได้เก็บไปต่อก่อน
นี่ ลองดื่มมึงดูบ่พง ดื่มมันก็ได้ได้ แบบบ่แบบบ่อันนั้นนะ อันน่ะ
แต่หักแต่หักบ่พักเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอา บ่เวิร์กกันได้
รู้บ่
อืมดึงมือแล้วเอาคุณให้ นี่
จังสี่โลดบ่
อืม
ดินก็ยังแน่นคือเก่าเนาะ ฝนตกใส่มันมันก็เลยอยาก บานเร็วนะพี่เนาะ
เอ๊ะก็ไม่น่าคุณแล้วมันดึงง่าย
อืม
นี่
นี่
เก็บมวนเลยพี่น้องเลย
หมดเลย
นี่พี่น้อง
อู้ทำไมพ่อจุ่มๆนี่นะ ขาเงาๆนี่
<laughs> โอ้ยจูเขาก็เก็บเลยเนาะ เก็บบานนี่แหละเฮ้ย
จุ่มน้ำบานน้ำออกบ่พร้อมกัน
อืม อืม โอ้ข้างในมันยังมีอยู่พี่น้อง
บ่
อืม
นี่
นี่พี่น้องอันนี้
เออ เดี๋ยวเราจะเก็บทางนอกก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเขาออกมาเก็บนอกพี่น้อง
นี่นะ บอกไง
งามงามงาม ดอกน้อยๆ อืม
โอ้ พี่น้องเลย
ก็เป็นจูมนี่เนาะ โอ้ โหเดียวเลยพี่น้อง ดอกหน่อยดอกใหญ่ปนกันไป เสียดายครับพ่อบานโพด นี่
อืม
อืม
มาเรียบร้อย อืม
ฉากอะไรเนาะ อุ้ย
อ่ะเป็นไง
นี่เอาตัวนี้กัน หมูใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
บานมัน อืมพี่น้อง ให้เก็บนั่นเลย
ให้บอกคงเก็บนะมีแต่ขุดบะ
อืม อืม อืมแสดงมีคนมาพี่น้องเลยเสียงมาเห่า
เจ๊เกาเหลามาเลยแหละ
อืมแม่นเสียงไปเนาะ
สงสัยเจ๊เกาเหลา
เอาไปนั่นหนึ่งสองสาม
มาเห่าเจ๊เกาเหลาบ่เนาะ
เจ๊เกี่ยวแล้วไปจ้ะ เจ๊เกี่ยวแล้วไปจ้ะ เจ๊เกี่ยวแล้วมากับไผเนาะเจ๊เกี่ยวแล้ว มากับดิด มากับสมอน
พูดดีๆ
นี่จังหวัด
นั่น
โรเบิร์ต
มาเห่าเลย
เบิร์ต ตอน
เก็บแล้ว
มาเด้อ
เจ๊ก็เล่ามาแล้วพี่น้อง
แซลมอนระวังเหยียบเด้อ นี่ได้นะแจม เนี่ยเขาจะพูดแหละ
เห็ดปวกพี่น้องเจ๊ก็เล่าเพิ่น
นี่พี่น้องงูนี่นี่
เป็นได
แล้วก็ทางใน
อึ้งเลยวะ
ปวกพี่น้อง
อืม เอิ้นเจ๊ก็เรามาเก็บนำพี่น้องเลย แซลมอนก็มาได้พี่น้อง
สบายดีปลาลุง
ยายให้มื้อนี้ยายให้บ่มานสาวปิ่นมานมื้อนี้เดี๋ยวเรียบร้อยเลยพี่น้องอันนี้ของเจเกาเหลา ที่เฮาเอิ้นเพิ่นมาเก็บนำหมู่ที่สองนะพี่น้องอันนี้ของเฮาพี่น้อง พอกันคลิปใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี